สวัสดีครับ ที่มาของหัวข้อในวันนี้เกิดจากข่าวเจ้าอาวาสโกงเงินวัดนับร้อยล้านบาท ในทางกฎหมายจะผิดหรือถูก รอศาลสรุปตามหลักฐาน แต่ในแง่ของพระพุทธศาสนา ไม่ต้องมีหลักฐาน กรรมจะเป็นตัวชี้วัด เจ้าตัวย่อมรู้อยู่แก่ใจ ถ้าผิดไม่มีคำแก้ตัว พุ่งลงนรกได้ทันที คำถามคือ เป็นถึงเจ้าอาวาสจะลงนรกได้เชียวหรือ คำตอบคือได้แน่นอน เพราะในวันที่ทำผิดศีลในขั้นร้ายแรง เช่นการโกงเงินทำบุญวัด ที่ชาวพุทธผู้ศรัทธาบริจาคเพื่อทำนุบำรุงพระศาสนา การโกงเช่นนี้ ถือเป็นความผิดมหันต์ถึงขั้นอาบัติปาราชิก คือหมดสภาพความเป็นพระโดยทันทีไม่ต้องรอสึก เพียงแต่คนยังจับไม่ได้ ร่างที่เห็นจึงเป็นเพียงชายห่มผ้าเหลือง สมมุติว่าเป็นสงฆ์ในทางโลกเท่านั้น ไม่ใช่พระผู้ทรงศีลใดๆอีกต่อไป ชายผู้นั้นจะต้องตกนรกหมกไหม้ในฐานะ พระผู้ทรยศต่อคำสอนของพระศาสดา หักหลังพระพุทธศาสนา ในฐานะผู้ทรงศีลถือเป็นความผิดที่ร้ายแรงที่สุด แล้วโทษที่จะได้รับจะรุนแรงหรือไม่ รุนแรงกว่าคนปกติทั่วไปเป็นร้อยเท่าพันเท่า เพราะถือว่ารู้ทั้งรู้ยังทำผิดต้องได้รับโทษ และโทษที่รุนแรงที่สุดจะอยู่ในขุมนรกที่เรียกว่าขุมนรกอเวจี เป็นขุมนรกที่ลึกที่สุด ทรมานที่สุดชั่วกับชั่วกัน ทรมานด้วยความร้อนจากไฟนรกและอาวุธแหลมคมแบบไม่มีวันตาย จะต้องเจ็บปวดทุกข์ทรมานจนถึงที่สุด พอตายก็จะมีลมพัดให้ฟื้นขึ้นมาใหม่ แล้วรับความทุกข์ทรมานนั้นต่อไปแบบไม่จบไม่สิ้น เรื่องเหล่านี้พระรู้อยู่แก่ใจ แต่ที่ยังหลงผิดเพราะกิเลสและความโลภครอบงำ ศาสนายังสอนให้คนประพฤติดี เพียงแต่มีผู้หลงผิดปะปนในศาสนา เรื่องแบบนี้เราต้องแยกแยะดีชั่ว อะไรดี อะไรชั่ว ให้ว่าไปตามนั้น อย่าเหมารวมทั้งหมดว่าเหมือนกัน พระดีมีมากมาย อย่ามัวหลงงมงายตกเป็นเหยื่อของมารศาสนากันนะครับ สวัสดี